สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad Air Gen 3 ครับ เหมือนเดิมครับ ในคลิปนี้ผมก็จะใช้แบตเตอรี่ของ Dissing ครับ ซึ่งแบตเตอรี่ของ Dissing เนี่ยเขาก็จะมีการรับประกันให้เรา 1 ปีครับ แล้วก็มีมาตรฐานมอกนะครับสำหรับแบตเตอรี่ของตัว iPad Air Gen 3 เครื่องนี้ครับ แล้วก็สามารถไว้ใจได้เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad Air Gen 3 กันเลยดีกว่าครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนจอนะครับ อย่างแรกเลยเราจะต้องแกะตัวจอออกก่อนครับ อันนี้ก็น่าจะแกะง่ายเนาะ เพราะว่าจอมันแตกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องเปลี่ยนจอด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ โดยที่ควรระวังนะครับสำหรับจอ iPad Air 3 นะครับ ก็คือตัวสายแพของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงกลางแถวๆตรงนี้ครับ ตรงกลางด้านล่างนะครับ แถวๆนี้เลยนะครับ ตรงที่ผมชี้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราจะต้องแกะตรงด้านบนออกก่อนนะครับ ด้านบนกับด้านข้างพวกนี้ครับ ต้องแกะแถวนี้ออกก่อนนะครับค่อยมาแกะตรงด้านล่างเนาะ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เราก็จะใช้ไดร์ร้อนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ในการเป่าตัวจอนะครับ ให้มันร้อนนะครับ มันถึงจะสามารถแกะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเป่าแล้วก็แกะกันเลยครับ ผมก็แกะตัวจอได้แล้วนะครับ นี่ก็ค่อนข้างเละเลยนะครับ เพราะว่าจอมันแตกอยู่แล้วเนาะ นี่พอเราแกะได้แล้วนะครับ ก็ให้เรางัดตัวจอขึ้นด้านบนแบบนี้ครับเนาะ พอเรางัดขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมี สายแพรอยู่นะครับ มันก็จะมีฝาครอบสายแพรเนาะ แล้วก็สายแพรก็จะเสียบอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราทำการขันน็อตฝาครอบสายแพรออกได้เลยครับ ตัวน็อตก็จะเป็นน็อตแบบ4แฉกนะครับ อันนี้ก็ง่ายเลยเนาะ เดี๋ยวขอดึงตรงนี้ก่อนนะครับ ครับ แล้วเราก็เอาฝาครอบสายแพรออกครับ ทีนี้ก็ถอดสายแพรออกได้เลยครับ นี่ จะมีอยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับ สายแพรของมันเนาะ นี่ครับ 4ตัวก็จะมีทั้งตัวจอทัชสกรีนแล้วก็ปุ่ม Home แล้วก็ Touch ID ครับ ออกมาหมดเลย เรียบร้อยครับ ถอดจอออกมาได้แล้วครับ ทีนี้เราก็จะมา ถอดแบตเตอรี่กันนะครับสำหรับวิธีการถอดแบตเตอรี่นะครับ เราก็จะเห็นว่าตรงนี้นะครับ มันจะมีขั้วของแบตเตอรี่อยู่ครับ นี่ครับขั้วที่เอาไว้ใส่แบตเตอรี่เนาะ แล้วก็ขันน็อตยึดตรงขั้วแบตออกมาได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ ขันออกมาก่อน ทีนี้เราจะต้องขันน็อตตรงเมนบอร์ดนะครับ เพื่อที่เราจะทำการงัดตัวเมนบอร์ดขึ้นก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถแกะแบตเตอรี่ได้เนาะ เพราะว่าตรงแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีสายแพรเชื่อมกันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะต้องงัดตรงนี้ขึ้นออกด้วย เพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีที่ล็อกของตัวขั้วแบตเตอรี่อยู่นะครับ นี่มาขันน็อตออกก่อนครับ ตรงนี้ก็ขันออกหมดเลยครับ ข้างบนตรงนี้ครับ นี่ครับ มีน็อต5ตัวเนาะ อันนี้ระวังด้วยนะครับ พอเราแกะออกแบบนี้แล้วครับ เราจะเจอสายแพรตรงนั้นบนเนาะ แล้วก็แกะสายแพรออกให้หมดเลยครับ เมื่อเราแกะออกหมดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำการงัดตัวเมนบอร์ดขึ้นครับ นี่ก็ค่อยๆงัดนะครับ ลองหาอะไรบางๆก็ได้ครับ มางัดมันขึ้น ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสแตกหักได้เนาะ ถ้าเราไม่ระวังนะครับ ผมจะใช้แผ่นฟิล์มบางๆแบบนี้นะครับ มาค่อยๆงัดมัน แผ่นนี้เราเอาออกก่อนก็ได้ครับ นี่มันเป็นฝาครอบเฉยๆนะครับ แต่ว่าพยายามอย่าให้อะไรไปโดนตรงแผงเมนบอร์ดมันนะครับ เราจะได้เห็นชัดเนาะ มาก็มางัดต่อครับ
2,000 years later.
มาดูแบตเตอรี่กันก่อนนะครับ ในแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เหมือนที่ผมบอก นี่ครับ ก็เป็นแบบนี้เลยเนาะเขาก็จะมีกาวตรงด้านล่างให้อยู่แล้วครับ นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปครับ เราจะต้องทำการทดสอบตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ อย่าใส่แบตเตอรี่เลยเนาะ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ เผื่อบางทีเราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วปรากฏว่าแบตเตอรี่มีปัญหาครับ อันนี้เราก็จะไม่สามารถเคลมได้เนาะ แต่ว่าถ้าเราเช็คก่อนที่เราจะติดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เราก็จะยังเคลมทันนะครับอันนี้ก็จะเป็น trick นะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad Air 3 อันเนี้ยก็ค่อนข้างยากนะครับ นี่ผมก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเลยนะครับกว่าจะเปลี่ยนได้เนาะ นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค เมื่อเราใส่ทุกอย่างเสร็จหมดละ แล้วก็มาประกอบเข้าเครื่องเลยนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ต้อง test จอดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะมาใส่เครื่องแบบนี้ นี่ผมวางใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะใส่จอนะครับ เดี๋ยวก็ให้เราลองดูตรงขอบตรงแถวนี้ก่อน ขอบของตัวเครื่องของเรานะครับ ตรงเนี้ย มันจะเป็นตรงที่ใส่กาวนะ ก็ให้ดูก่อน ให้เช็คตรงเครื่องของเราก่อนว่ามันมีเศษกาวไปติดอยู่หรือเปล่า ถ้ามันมีเศษกาวนะครับ ให้เราแกะออกก่อนนะครับ ให้เราค่อยๆหาอะไรก็ได้มาค่อยๆแคะมันออกนะครับ เพราะว่าถ้ามันอาจจะมีเศษกาวไปติดเนี่ย จอของเรามันอาจจะไม่ติดสนิทนะครับ เมื่อเราติดกาวลงไปแล้วนั่นเองนะครับก็ลองเช็ดฝุ่นหาฝุ่นดูดีๆว่ามันมีฝุ่นอะไรตรงไหนไหม ถ้ามีก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับ เมื่อพร้อมแล้ว แล้วก็มาประกอบลงได้เลยนะครับ นี่เหมือนเดิมเลย โอเค อย่าลืมใส่นี้นะครับ เราลองเปิดเครื่องเช็คดูก่อนก็ได้นะครับ เช็คดูอีกก่อนก็ได้ เผื่อกลัวว่ามันจะ มีปัญหาอะไร นี่ อย่าลืมดูฝุ่นตรง กล้องดีๆนะครับ อย่าให้มันมีฝุ่นนะ นี่ อันนี้ผมยังไม่ใส่กาวนะครับ ก็ลองดูก่อนว่าถ้าใส่กาวลงไปแล้วมันจะเป็นประมาณไหน เหมือนข้างล่างจะต้อง กดนิดนึง มันผมจะทำผิดขั้นตอนไปนะครับ อาจจะต้องลงกาวก่อนค่อย ใส่ ไม่เป็นไร ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะครับ อย่าลงเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะ เลอะนะครับ โอเค มาลุ้นกัน ขอใส่ด้านล่างก่อนนะครับ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้ งัดใส่ ไปปะ งัดลงงัดลงงัดลง ทำไมด้านล่างมัน โอเคลองจับไว้แป๊บหนึ่งอันนี้ผมก็ ใส่เสร็จละ แต่ว่าด้านล่างมันจะ หลุดนะครับมันด้านล่างใส่มันจะแน่นเกินไป ก็ต้องดันไว้ก่อน สำหรับด้านล่างนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนจอของตัว iPad Air รุ่นที่ 3 รุ่นนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นจอใหม่ผมใส่เข้าไปแล้วเรียบร้อย ส่วนอันนี้ก็เป็นจอเก่านะครับอันนี้ทิ้งเลย มาลองเปิดดูนะครับ แต่ว่ากาวนี้มันยังไม่แห้งนะครับ ก็ต้องดันไว้ก่อนนะครับเพราะว่ากาวมันยังไม่แห้ง นี่กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPad Air 3 ครับก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องผมครับก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับแล้วก็ใน Facebook ทั้ง 2 ช่องทางเลยนะครับถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ผมก็จะนำมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ